สวัสดีค่ะทุกท่าน รายงานสดจากหน้าแปลงหมายเลข 5 นะคะ ที่ดินแบ่งขายในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะคะ ซอยสุวินทวงศ์ 96 นะคะ แขวงลำต้อยติ่ง เขตหนองจอก กรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพามาชมบรรยากาศสดๆหน้าแปลงที่ดินนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นนะคะ ตารางวาละ 12,000 บาทนะคะ ราคานี้นะคะยืนยันราคานี้ถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร 0992216289 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะวันที่ 11 ธันวาคมเป็นต้นไปนะคะ เราจะปรับราคาใหม่เป็นตารางวาละ 13,000 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ รีบติดต่อเข้ามาหาตุ๊กเลยนะคะ เบอร์โทร 0992216289 ค่ะ นัดชมที่ดินได้เลยนะคะ แปลงนี้ค่ะอยู่ใกล้กับโรงเรียนบดินทร์เดชา 4 นะคะ ที่ดินค่ะเป็นที่ดินแบ่งขายนะคะ ในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะคะ นี่เป็นบรรยากาศสดๆหน้าแปลงที่ดินนะคะ ช่วงบ่ายค่ะ ค่ะ แปลงนี้นะคะอยู่ไม่ไกลจากสนามบินสุวรรณภูมิมากนักนะคะ เห็นไหมคะ ได้ยินเสียงเครื่องบินไหมคะ อยู่ไม่ไกลจากสนามพรีเมียมอยู่ไม่ไกลจากสยามพรีเมียมเอาท์เลทมากค่ะ เห็นไหมคะ มองเห็นเครื่องบินไหมคะ นั่นแหละค่ะ ที่ดินนะคะอยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมินะคะ อยู่ใกล้มอเตอร์เวย์นะคะ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นบรรยากาศหน้าแปลงนะคะ เห็นไหมคะ หากท่านใดสนใจนะคะ รีบติดต่อหาตุ๊กเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นบรรยากาศภายในแปลงที่ดินนะคะ หน้าแปลงหมายเลข 5 นะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ใกล้โรงเรียนบดินทร์เดชา 4 นะคะ ใกล้จุดที่จะสร้างโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานลำต้อยติ่งด้วยค่ะ ที่ดินนะคะอยู่ซอยสุวินทวงศ์ 96 นะคะ ด้านหน้านะคะอยู่ติดถนน และด้านท้ายนะคะ อยู่ติดถนนลาดยางนะคะนู่นนะคะ ทางด้านโซนสายไฟเสาไฟด้านโน้นนะคะ เห็นไหมคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สอบถามเส้นทางนะคะ ติดต่อหาตุ๊กนะคะ เบอร์โทร 0992216289 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ